สวัสดีครับ สวัสดีครับครับตอนนี้เราอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานะครับ
สวัสดีค่ะ
ปีนี้เรามาดูผู้เกษียณอายุราชการนะครับ สามสิบกันยาหกแปดนะครับ ว่ามีท่านใดบ้าง ซึ่งมหาลัยทั้งมหาลัยก็มีทั้งหมดกับร่วมสิบเจ็ดคนทั้งมหาลัย ท่านนี้ของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มีอยู่สี่ท่าน นะครับ ก็ มาดูชื่อก่อนมาดูชื่อตามมา นี่ Retirement Day นะครับ วันแห่งเกียรติยศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามสิบกันยายนหกแปดวันเกษียณก็หยุดทำงานหนึ่งตุลาก็ไม่ต้องมาแล้วครับ สามสิบกันยาวันสุดท้ายก็มีผศดรธนชาติหลอดกลางผศดรชาวดีวงกลางผศไตรพรวัดคำกลางอาจารย์สุริชัยเทียมบัวนอกนะครับตอนนี้ก็ลองชี้ดูหน่อยคนนี้คืออาจารย์
อาจารย์สิริชัย
อาจารย์สุริชัย
อาจารย์ศศิธร
อาจารย์สัติธร
อาจารย์ธนชาติ
ชาติหล่อนกลาง
และอาจารย์สุชาวดีค่ะ
นี่ครับตัวจริงจริงๆชื่ออาจารย์อะไรครับ
สุชาวดีหงกลางค่ะ
แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ค่ะสุชาวดีหงกลางนะคะ
สอนอยู่
สอนอยู่
คณะ
หลักสูตรศิลปศาสตร์ บัณฑิตสาขาภาษาอังกฤษนะคะ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ
ก็แต่ก่อนเขาเรียกโปรแกรมเนาะสมัยแต่ก่อนเรียกโปรแกรมหลักสูตรก็คือโปรแกรมโปรแกรมวิชาเนาะ เอกนู่น
ภาควิชาแล้วก็
วิภาควิชา
เรามีภาควิชาภาษาต่างประเทศก่อนนะคะ
โปรแกรมวิชา
หลังจากนั้นเราก็มาเป็นโปรแกรมวิชา
โปรแกรมวิชา
แล้วตอนนี้เราก็มาเป็นหลักสูตรค่ะ
เป็น หลักสูตร แต่ยังสังกัดคณะมนุษย์เหมือนเดิม
สังกัดคณะมนุษย์ค่ะ
คือระบบมหาวิทยาลัยก็จะเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยตามเหตุการณ์ ตามความเหมาะสมตอนนี้อาจารย์ดรสุชาวดี โหมกลางก็มาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏตั้งแต่พศ
สองพันห้าร้อยสี่สิบค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบ
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปัจจุบันเนี่ยก็
ยี่สิบแปดปีค่ะที่อยู่
ยี่สิบแปดปีเต็ม
ที่อยู่บ้านหลังนี้มา
สองพันห้าร้อยสี่สิบตอนนี้สองพันห้าร้อยสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเราก็สี่สิบแปดปีเต็ม
ยี่สิบแปดปี
ยี่สิบแปดปีก่อนหน้านี้ก็บรรจุที่โรงเรียนมัธยม
เอ่อ ก่อนหน้านี้ก็เป็นครูสอนภาษาอังกฤษ โรงเรียนมัธยมนะคะ สังกัดกรมสามัญศึกษา หลังจากนั้นก็สอบโอนมาอยู่
เดี๋ยวเราสักมัธย
ตอนนั้นเป็นสถาบันราชภัฏนครราชสีมา
อ่าเดี๋ยวมัธยมศึกษาที่บรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านไผ่
โรงเรียนบ้านไผ่ค่ะ
บ้านไผ่น้ำพุศึกษาไหม
ไม่ค่ะโรงเรียนบ้านไผ่
บ้านไผ่เฉยๆอำเภอบ้านไผ่จังหวัด
ขอนแก่น
ขอนแก่นขอนแก่นนะครับอยู่อำเภอบ้านไผ่หลังจากนั้นก็ย้ายมาอยู่กี่ปี บ้านไผ่
เอ่อ อยู่บ้านไผ่สองปีเศษ
สองปีเศษจากนั้นก็ย้ายมาที่โรงเรียน
ศรีสุขวิทยา
ศรีสุริยาอำเภอโนนสูงอำเภอโคราชบ้านเอง
โนนสูง ค่ะ
อยู่ที่ศรีสุขประมาณ
สามปี
สองปี หลังจากนั้นก็ย้ายมาอีกโรงเรียนที่สามมัธยมศึกษาสอนที่
โรงเรียนโนนสูงศรีธานี
โรงเรียน โนนสิงห์สูงศรีนีสองพันร้อยสี่สิบนะผู้สารหรือเปล่า
สามแปด สามเก้าค่ะประมาณ
สามแปดสามเก้าอยู่ปีกว่าๆเนาะ
ค่ะ อยู่ปีเศษ
ก็ สอนภาษาอังกฤษ
ค่ะ สอนภาษาอังกฤษ
หลังจากนั้นก็สอบ
โอน
สอบโอนแต่ก่อนก็มีการสอบโอนปัจจุบันไม่มีแล้วระเบียบแต่ก่อนกระทรวงศึกษาสอบมา
ค่ะ เอ่อเนื่อง เนื่องจากว่าเป็นกระทรวงเดียวกัน สถาบันราชภัฏกับกรมสามัญศึกษา ก็มีการสอบโอน
แต่ก่อนมีอยู่กระทรวงเดียวกันนะ
ใช่ค่ะ กระทรวงศึกษาธิการ
เออแต่ก่อนก็กระทรวงเดียวกันตอนนี้ก็มาเปลี่ยนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ามาเปลี่ยนเป็น มาเปลี่ยนเป็นทบวงแต่ก่อนมันเป็นทบวงของมหาลัยราชภัฏยังอยู่กระทรวงศึกษาอยู่ใช่ไหมตอนนั้น
ใช่ค่ะ
อ่าตอนนี้ก็ ก็อันนี้ก็ถาม ทั้งหมดกี่อายุราชการกี่ปี
สาม จำ จำรายละเอียดไม่ได้ สามสิบ กว่าปี
สามสิบกว่าปีก็ สามสิบสอง
สามสิบห้าได้
สามสิบห้าปีก็ถามชีวิตวัยเกษียณ วันที่หนึ่งตุลา จะมีความสุขไหมหรือที่คิดหรือแต่งตัวกันมาสอนหนังสือ
คืออย่างนี้ค่ะ ใน ในระดับอุดมศึกษาเนี่ยนะคะ เอ่อ กันยานี้ก็คือเป็นลักษณะของการที่ อ่า ครึ่ง ครึ่งภาคการศึกษา ดังนั้นก็จะต้องสอนให้จบภาคการศึกษานะคะ ก็คือ เอ่อ ต้องทำอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ตุลาพฤศจิกานะคะ ก็ยังคงต้องสอนต่ออีกให้จบภาคการศึกษา
เอาภาคการศึกษาหมายความว่านักศึกษาเนี่ยยังไม่ได้ตัดเกรดยังไม่มีผลการเรียนมันต้องสอนต่อในอีกปีสองสามเดือน
ใช่ค่ะ
ให้ตัดคล้ายๆว่า
ให้เรียบร้อยค่ะให้เรียบร้อย
ให้เรียบร้อยก่อนก็คือมาเขามาจ้างสอนต่ออีกสักนิดนึงต่อปีอันนั้นว่ากันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ประมาณนั้นค่ะ
อันนี้ก็ เอ่อหลังจากนั้นคาดว่าจะทำอะไรถ้าเกิดเขาไม่จ้างแล้วหรือว่าอายุมากแล้ว เลี้ยงหมา
อ๋อ ใช่ค่ะ <chuckles>
พูดเล่นหรือเอาจริง
มี คือการเกษียณเนี่ยไม่ใช่การสิ้นสุดนะคะเนาะ เป็นการที่เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตที่อิสระนะคะเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะทำอะไรได้อีกเยอะแยะเลยนะคะนะคะ
ครับ ครับ
เพราะว่าเริ่มต้นอิสระกลับมาดูแลตัวเอง มีเวลาเป็นของตัวเองมากขึ้นนะคะ ท่องเที่ยวนะคะ มีเด็กๆมีสัตว์เลี้ยงให้เลี้ยง
อะไร
โอ้ยเยอะแยะค่ะนะคะ กิจกรรมขึ้นอยู่กับเรานะคะที่จะวางแผน
จะ วันนี้วันนี้วันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมแปดครับเหลืออีกวันอีก เหลืออีกประมาณอีกสิบอีกประมาณสามสิบห้าสามสิบสี่วัน ประมาณเนาะ กันยาเต็ม อีกสามสิบสามสิบสามวันก็จะถึงวันสุดท้ายทีนี้ก็ทางมหาลัยหรือน้องๆก็แสดงมหาลัยก็จัดมุทิตาจิตนะจากคณาจารย์
จัดค่ะคือเราจะมีใช่ค่ะ
มันจะแบ่งเป็นคณะใช่ไหมแล้วก็เป็นภาพใหญ่ของมหาลัย
ใช่ค่ะ ก็จะมีสองงานใหญ่ๆนะคะ ก็คืองานของคณะจัดให้เรียกว่าวันแห่งเกียรติยศนะคะจะมี
คณะคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะครับ
มีในวันที่หนึ่ง
พูดคณะสั้นๆคือคณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์
คือวันที่หนึ่งกันยาค่ะ
ในกันยา
ค่ะ แล้วก็
มีคณาจารย์คณาจารย์ของมหาลัยคณะมนุษย์ประมาณเท่าไหร่
ของมหาวิทยาลัย ร้อยกว่าคน
ในทั้งหมดทั้งหมดอาจารย์ประมาณ
ค่ะร้อยกว่าค่ะร่วมสองร้อย
เกือบสองร้อย ก็ไปเกือบเกือบหมดเลยเนาะ
ค่ะ ร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบ คนค่ะที่จะร่วมงาน
เป็นที่ เป็นที่เอ่อแจ้งว่า เขามีเวลาแล้วก็น้องๆเคารพนับถือก็ไปร่วมกัน เอาวันของมหาลัยวันที่เท่าไหร่
วันที่สิบแปด กันยาค่ะ
สิบแปดกันยาที่
หอประชุมราชรังสฤษฎิ์ค่ะ
หอประชุม ที่จุฬาภรณ์
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ข่าวลูกศิษย์ลูกหาจะมา
ใช่ค่ะ
รุ่นรุ่นไหนครับ
รุ่นรหัสสี่ สี่ห้า ถ้าจำไม่ผิด <laughs> ถ้าผิดขออภัยด้วยนะคะ
สี่ห้า หัวหน้าคือใครเอ่ยหัวหน้าใคร
ดรปรมินทร์สิงห์ซองค่ะ
ปรมินทร์สิงห์ซอม
ค่ะ แล้วก็แพตตี้นะค่ะ
โอ้ตอนนี้เป็น แพตตี้
หัวหน้าหญิงหัวหน้าชายนะคะ เป็นเด็กกิจกรรมค่ะเด็กองค์การนักศึกษาทั้งคู่
ตอนนี้ ตอนนี้ก็ไปทำมากินอะไรเนี่ย
เป็นอาจารย์ค่ะ เป็นคุณครูนะคะ
อ๋อ
เป็นเอ่อเป็น
เป็นด็อกเตอร์ปรมินทร์สิงห์ซอมเป็นเป็นคุณครูมัธยมอยู่โรงเรียน
ค่ะ เอ่อ วังไม้แดง
วัง
พิทยาคม
ไม้แดงวังไม้แดงวิทยาคม
ค่ะ ค่ะ
อยู่จังหวัด
เอ่อ จังหวัดนครราชสีมาเรา
อยู่อำเภอวังอำเภอดินแดง โนนแดงอำเภอโนนแดง
ประมาณนั้น
แล้วก็แพตตี้ก็สอนอยู่ป สี่
ค่ะ
โอเคครับเป็น
แล้วก็คือจะเป็น เป็นเด็กใน ในสังกัดค่ะ เอฟเอสซี
ในสังกัด
ค่ะ ค่ะ
<laughs> นี่ก็สังกัดอีก
ค่ะ
ครับอ่ะฝากขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ
ลูกศิษย์ลูกหาขอบคุณครูบาอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ที่ประสิทธิ์วิชาให้เราทั้งที่ท่านเสียชีวิตไม่เกษียณชีวิตแล้วก็ตอนนี้เราก็เสียณตามแล้วก็ขอบคุณอาราชิปาถะเชิญครับ
ค่ะ ก็
แล้วพูดถึงลูกศิษย์ลูกหาที่กำลังเรียนอยู่ด้วยหลายๆอย่างโอเคครับเชิญ
ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ นะคะ ในเส้นทางชีวิตการรับราชการก็ถึงวันที่นะคะ วันแห่งเกียรติยศนะคะ ก็คือ หกสิบ นะ หกสิบ ปีนะคะ ก็ผ่านร้อนผ่านหนาวนะคะ มาจนถึงจุดสิ้นสุดของครบกำหนดของการที่เขาให้เราพักแล้วนะคะ แต่ทางด้านวิชาการเราไม่ได้พักนะคะ ตลอดระยะเวลาของการเป็นครูมานะคะ ก็ได้ทำอาชีพที่เลือกแล้วก็รักที่จะทำนะ เพราะว่า ตั้งปณิธานมาโดยตลอดว่าครูคือผู้ให้ ให้การศึกษานะคะ ให้โอกาสลูกศิษย์เสมอ เพราะฉะนั้นในโอกาสที่เรานะคะ มีโอกาสในการสอนระดับอุดมศึกษา แล้วก็ในศาสตร์สาขาวิชาที่เรารักก็คือทางด้านภาษาศาสตร์นะ มีโอกาสให้ความรู้และ และลูกศิษย์เนี่ยก็ได้นำความรู้ไปใช้ประโยชน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านลูกศิษย์ทางด้านสายครุศาสตร์หรือศิลปศาสตร์ทางด้านภาษาอังกฤษนะคะ นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ทุกๆอย่าง ทุกๆสิ่ง ทุกๆคนนะ
ทุกกำลังใจ
ทุกกำลังใจนะที่ทำให้มีวันนี้ ขอบคุณค่ะ
ครับก็ขอบคุณดรชาวดีขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุข ความเจริญตลอดไปสวัสดีครับ